นี่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลย วันนี้อยู่กับเกม Dead Rails อีกแล้วนะครับผม นี่เรามากับแขกที่มันที่ไม่ได้รับเชิญ อย่างเช่น ดับเบิลยู อี ซี เฮ้า ไอ โอ คนเดิมคนดีนะครับ มาวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ อืม ก็คือฆ่าเอาลอห้าสิบตัวนะครับ มา มาดูภารกิจนี้ นะ นี่จะเห็นว่าผมยังไม่ได้ทำเลย มา มาลุยกัน พิมพ์บอกเขาก่อน มา มาครับ เขาซื้อของเกมต้นเกม เป็นอะไรที่ดีมากๆ ผมขออนุญาตไปซื้อเกมของต้นเกมก่อน โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้เราจะมาฆ่ารอห้าสิบตัวนะ มาดูกันว่าทำได้ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ไหม คือทำมาหลายรอบแล้วแหละ ก็ทำไม่ได้ที ไม่จอย มามาดูกันครับผม ต้นเกมผมนี่ก็จะซื้ออันนี้ก่อน ตัดสองก้อน ใช่ไหม ใช่ไหม มา โอ้ย ครับผม ก็สำหรับเกมเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราต้องนั่งรถไฟไปถึง แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งไม่ต้องสงสัยว่าผมหายไปนาน ผมติดเกมนี้แหละ เราต้องซื้อผ้าเอง ผ้าพันแผลนะครับ แบนเนจนะครับ นี่อาชีพที่ผมใช้คืออาชีพโมโตดอท เออแหลกชิบหาย โอ้โห มา ซื้อถ่านไปอีกหนึ่งก้อน ซื้อผ้า ซื้อก็เพิงไปด้วย ยังยังไอ้หนุ่ม ยังไปหนุ่ม เป็นปืน ครับ ส่วนอาชีพที่เพื่อนผมใช้ก็เป็น นักเอาชีวิตรอด เต็มพิกัด ถ้าผมเสียงผมเบาหรือเป็นอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะ อืม บอกนะไม่ซื้อเหี้ยอะไรมาเลย มา ไปกัน พร้อมยัง เออว่าลืมเก็บพวก พวกบักห่านั่นครับ สันลายยักษ์รถไฟ ไปไป เออเออรู้แหละ ผมขับรถไฟตลอด โคตรแหลกเลย วันนี้ไม่ได้เปิดหน้านะ อาชีพที่ผม อาชีพที่เพื่อนผมใช้ก็เป็นนักเอาชีวิตรอด ส่วนผมก็เป็นอาชีพโมโลทอฟนะ ส่วนเกมนี้ก็อัปเดตมากๆเลย ผมไม่ได้อัดนะ หนึ่งก็ต้องขอโทษด้วย ผมไม่ได้อัดคลิปอย่างนี้มานานแล้ว ก็ต้อง มา มันมีหลายอย่างเลยที่ผมอันนี้ คือภารกิจประมาณนั้น มันมีอะไรบ้าง ข้าวรอห้าสิบตัวมาหมาป่าผมยังฆ่ามันเลย ซอมบี้ผมยังฆ่ามันเลย มันชิวเชื่อผม คือผมไม่อัดแค่สิบเอ็ดนาทีนะ หยุด อ่ะ อ่ะ หยุด หยุด อะไรวะ เอารอ ใช่ไหม ใช่ จริงด้วย มานี่ล่อมากูโยนมาท็อป อืม ตายได้ยังหวะเลยมึงอ่ะ หืม โดนเฮดช็อตนะครับ อืม ตายไปแล้วหนึ่งราย เราต้องเก็บไว้ด้วย เอาไปเนี่ย ว่าแล้วมันต้องตาย เข้าไปแลกกับคาวบอย ตึงจัดเพื่อนผม ใครยิงปืนวะ เราฆ่ารอไปประมาณสองตัว ครั้งนี้ผมจะอยู่ข้างบนด้วย เติมน้ำมัน นี่คือแวมไพร์นะ สังเกตพระจันทร์ มาไปกันต่อ เพื่อนผมบอกว่ามันเจอกองโจร เดี๋ยวรอเช้าเหรอ มาคืนนี้เราต้องระวังแวมไพร์จะจัด ก็อยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับเรดเร็วอีกก็อันเนี้ย ปั้นเจอกองโจรอีกแล้ว กองโจรเดี๋ยวรอเช้า อืม หวังว่าจะมีโจรนะ ถ้าไม่มีกูจะหัวร้อนจัดจัด มานี่ เฮ้ย เหี้ยแม่ง นี่ระวังระวัง ระวัง ลวดหนามคุณสมบัติของมันก็คือ อืม ประมาณเนี้ย คือมันก็จะกันพวกแวมไพร์ซอมบี้ได้ กับกระดาษวิเศษ ไอ้กองโจรมึง ผมไม่ได้กลับปรับกราฟิกเยอะนะ ก็มัน มันไม่เป็นไรหรอก ถ้าปรับกราฟิกเยอะมันก็ อื้อหือ เครื่องระเบิดอะ มาให้ลวดหนามพังน่ะ นี้ ตีห้าแล้ว ภารกิจเราคือเอารอนะฮะ ไม่ใช่นักล่าหัวแวมไพร์ ยังไม่มีอะไรภารกิจ ถ้ามีกูจะดีใจมาก ไหนมึงนี้ ทางไหนทางนั้น ครับไหนกองโจรคุณ ถ้ามึงหลอกกู ถ้ามึงหลอกกูนะ มาเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อนผมบอก เราไปก่อนก็ควรต้องระวัง นี่อุ้ยไปไหนเนี่ย การได้แล้ว เพื่อผมตาย ผมคือผู้เสียสละ เพื่อ มันมีเอาเรากี่ตัว หนึ่งสอง เฮ้ย ด้านหลัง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  ครับ เราจะเก็บเอารอไป เอารอได้ทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย ก็ผม ก็นะ คือผมก็ยังไม่ได้อัดเต็มพิกัดอะไรประมาณนั้น คือก็เปิดอันนี้ก่อน เดี๋ยวผมพอกับผมอัดไปมันก็ ใช่นี่ ขี่มาให้ดูเลย ครับกองโจรอากาศเจอยูนิคอร์นด้วย มาแล้ว เนี่ยเพื่อนผมบอกเลย กระสุนหมดละ อืม เยี่ยมเลย โอ้โห เลือดมา โอ้โห โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้กับสำหรับการล่าเอาหล่อก็ เป็นคอมโบที่ดีมาก จบคลิปนะ นี่ เยี่ยมมากเลย ซึ่งผมยังไม่ขออัดนานแล้วก็ ดูกันว่าเอารอได้กี่ตัวละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม